ครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็จะพามาเติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับของรถไถคูโบต้ารุ่น B นะครับรุ่นนี้จะเป็นตัว B2440 ครับส่วนใหญ่รุ่น B ก็จะประมาณคล้ายๆกันนะครับ นี่ครับก็เติมน้ำยานะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาของคูโบต้านะครับตัวนี้ไม่ต้องผสมน้ำนะครับ ก็คือสามารถเปิดใช้ได้เลย นะครับ แต่ในบางกรณีที่ว่าเพื่อนๆใช้แล้วมันขาดนิดๆหน่อยๆก็ผสมน้ำสะอาดได้นิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ตัวนี้เปิดใช้เพียวๆเลยนะครับ ตัวนี้ขีดก็จะมีขีดบนขีดล่างนะครับ ก็คือเนี่ยมันเปิดตรงนี้นะครับในหม้อพักนะเมื่อกี้มันเติมตัวไปใน ตัวหม้อน้ำส่วนตัวนี้จะเป็นหม้อพักหม้อพักก็ให้เติมอยู่ในระดับขีดบนขีดล่าง นะครับ หรือถ้าเราเติมใหม่ๆก็คือเราเติมเผื่อให้มันล้นนิดหนึ่งก็ได้นะครับ แต่จะดีคือให้มัน อย่าต่ำกว่าล่างนะครับ แล้วก็อย่าเกินบนเนาะนะเพราะว่าถ้ามันเกินบนปุ๊บเนี่ยมันจะไหลออกนะครับเนี่ยมันไหลทิ้งไป นะครับ มันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่มันไหลทิ้งไปมันเปลืองน้ำยานะครับ และอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ระบบ น้ำมันทำงาน มันหมุนวนนะครับ มันจะดูไม่ออกว่าน้ำเราแห้งหรือขาดประมาณไหนกันเพื่อน นี่ครับก็ให้มันอยู่ในระหว่างนี้แล้วกันเนาะนะครับ ระหว่างขีดนะครับใช้ได้หมดเลย นะครับ เพราะบางครั้งมันจะดูดขึ้นดูดเข้าเองนะครับ ตามสายสีดำๆเนี่ย นี่ครับ รถเนี่ยครับบางครั้งนะครับบอกว่าตอนที่เราเติมไปแล้วนะครับถ้าเราเติมใหม่ๆหรือเราถ่ายน้ำออกจากเครื่องจากอะไรเนี่ยเราเติมไปใหม่ๆแล้วบางทีเราเติมไปแล้วปุ๊บเราปิดหม้อน้ำฝาหม้อน้ำเลยนะครับ แล้วไปสตาร์ทรถนะครับ น้ำมันจะแห้งนะครับ มันจะไม่พอนะครับมันก็จะดูดจากไอตัวหม้อพักเข้ามานะครับ หรือไม่ก็คือเราเปิดหม้อน้ำอย่างนี้นะครับ เราเติมไม่เต็มแล้วก็ไปสตาร์ทนะครับ สักพักก็คือแล้วค่อยมาเติมอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้น้ำมันเต็มฝาหม้อน้ำนะครับ แล้วค่อยปิด นะครับ เหมือนกับว่าลักษณะคือเราถ้าเราถอดนะ ถอดพวกสายพวกอะไรออกนะครับ เคสนี้ทำเครื่องนะครับ นี่คือถอดน้ำยาออกหมดเลย นะครับ นี่ครับน้ำยาก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยครับจะมี1ลิตรแล้วก็3ลิตรนะครับ ประมาณนี้รถรุ่นนี้นะครับใช้น้ำยาอยู่ที่ 3.9 ลิตรนะครับ รวมหม้อพักนะครับ รุ่น B นะ นี่ครับ เนี่ยก็เติมเพิ่มไปอีกนะครับเนี่ยนะครับ ในกรณีที่ว่าเรา ไปสตาร์ทนะครับสตาร์ทแล้วก็ทำมันแห้งนะครับ แล้วก็ปิดฝาอีกเคสนี้ทำเครื่องนะครับ ก็คือมันเอาน้ำออกจากตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ก็ต้องเติมให้เต็มแล้วก็สตาร์ทดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ ว่ามันเต็มหรือไม่เต็มขนาดไหนก็ อาจจะรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็ คอมเมนต์ได้นะครับเพื่อนเนาะนะครับคลิปนี้ก็พามาดูว่าใส่ น้ำนะครับ ประมาณไหนครับเพื่อนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ